เช้านี้ผมจะพาไปเล่นที่บ้านลุงอ่วมกับยายปีนะครับ ไปแต่เช้าเลย เพราะว่าบรรยากาศดีมากครับวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกเช้ามาก็แสงแดดก็เริ่มออกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็บรรยากาศสดใสมากท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปบ้านลุงอ่วมกับยายปีกันนะครับ นี่ท่านผู้ชม หน้าบ้านผม บัวดินกำลังเป็นดอก บัวดินเป็นดอกไม้ฤดูฝนนะครับ ก็จะมีดอกในช่วงที่ฝนลงใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีดอกสวยๆหลากหลายสีสัน โอ้ไอหำต้นนี่หำต้นมาอยู่หน้าบ้านวิ่งไปแล้ว เราไปบ้านลุงอ่วมยายปีกันครับ ตอนนี้หญ้าหมดแล้วนะยายปีนะครับหญ้าหน้าบ้านนะครับ หมดแล้ว ด้านบนนะครับ ที่ข้างบ้านผมก็หมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่ายายปีทำอะไรอยู่ แล้วเอาหญ้าที่ไหนให้กับตั๊กแตน ตอนนี้ในบ้านมิดจีรีไม่มีใครอยู่เลยโอ้นมาดูโอ้ยายปีเฮ็ดหยังแต่เช้าอีกบัดนี้
หายา
หาหญ้า
หายาพ่อแล้วบัดนี้ซุ่มอันซุ่มเรียกออกก็สิไปให้เป็ด
โอ้มื้อนี้ตัดให้ตั๊กแตนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เออบัดนี้เอาเศษนี่ไปให้เป็ดบ่บัดนี้
สิไปให้เป็ดตัว
โอ้เหลืออยู่ซ้ำนี่เห็นบ่บัดนี้หญ้าหญ้าเหลืออยู่ซ้ำนี่บ่เหลืออยู่ดอนนี่ ผู้ป่วยไปไสล่ะนี่ตอนนี้
เอาไปใส่ขันมาหัน
เอาผู้ป่วยหายเลย <laughs> ไปใส่นอผู้ป่วย
เอามันยังไงดีเลยเหรอ
เออ เราไปเข้าห้องน้ำมั้งนี่สวนครัวยายปีได้หญ้าเรียบร้อยแล้ว สะอาดสะอ้านนะครับ ฝนมาเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวก็งามขึ้น
ตะบ้ง
ดูตะไคร้กอใหญ่ๆ
พี่อยู่พี่ผู้ป่วย
ใส่ก็
นั่นดิ
โอ้ ไปนอนอยู่พุ่นบ่
บ่
ไปเฮ็ดหยัง
ไปว่าสิห้องไข่ตั๊กแตน
โอ้สิห้องไข่ตั๊กแตน
ห้องใคร
โอ้กำลังเฮ็ดไข่ตั๊กแตนอืม
ห้องเอาไข่มัน
โอ้นี่กำลังเตรียมกระบะทราย
เออ
สิเอาไปห้องเอาไข่ตั๊กแตน
สิเว้าหลายดอก
อ๋อ
หลายมันสิมันสิบ่มีหยังให้กิน
เตรียมทราย อันนี้ขี้ตั๊กแตนบ่
แม่น
ที่เอาไปเฮ็ดปุ๋ยบ่นี่
โอ้ยยายปีละเฮ็ดจังได๋บ่ให้ไว้สุที่ประแดนวะ
เออ <laughs> เป็นจังไดแผล
โอ้
ปวดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ปวดอยู่
ยังปวดอยู่บ่
แม่น
ปวดข้างในบ่ลุง
ปวด
หรือว่าปวดแผลข้างนอก
ข้างในมันบ่ดีเลย
ว่าจะไม่นั่นเลยพาไปยังว่าจะไม่นั่นเลยเบิด
ปวดในท้องคุณบ่ครับ
นั่นไปหาหมอหาแม่
อืมปวดเป็นยังไง
ปวดดาก
ปวดยังไงก็
ปวดดากปวดไส้
โอ้ ปวดใส่ปวดก้น เออ
ไปกันเดี๋ยว
ว่าว่าแล้วก็
ยังทายดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ทายบ่ทายบ่ดีวะ
โอ้ยังทายบ่ดี
ไปทายจะเข้าก่อน
อืม
โอ้
บ่บ่ได้ว่าสิไปตัดอันอันนั้นบุ
วันที่ยี่สิบสอง
มันสิยี่สิบสอง
ครับ
ไปกี่ก่อน
เออวันที่ยี่สิบสอง จังค่อยได้ไปตัด
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพง
มื้อนี้วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
แม่น
โอ้จักอีข่อยโอ้จัก
บ่รู้จักหยังเลยบ่
โอ้จัก
บ่รู้จักวันจักคืน
บ่
ทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวบ่จักเลย
เออ มีแต่ทำงานอย่างเดียวตื่นมาคือทำงาน
อืม
บ่รู้จักวันจักคืนเลยแม่นบ่
โทรศัพท์ผมก็จักไปใช้
<laughs>
โรงพยาบาลวะ
เอาบ่มีคนโทรหาบ่ซั่นน่ะยาย
บ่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 ไม่ค่อยสิบ่โทรมาหาเดี๋ยวนี้
เออบ่มีลูกมีหลานโทรหาเลย
บ่
<laughs>
บ่ให้โทรดอกขี้คร้านรับ
ขี้คร้านรับ <laughs> พ่อใหญ่อ้วมก็อยู่บ้านแม่นบ่บ่ได้โทรหากันแม่นบ่
อืมอืม ที่จริงเขาก็ไม่ได้ถามเพิ่นว่า
แต่ก่อนก็มีแต่ใช้โทรถามลุงอ้วมซื่อๆ
อืมบัดนี้
เวลาลุงอ้วมไปทำงาน
อืม
บัดนี้ลุงอ้วมบ่ได้ไปทำงานแล้วอยู่บ้านก็เลยบ่ได้ใช้เลยแม่นบ่
โอ้ย แม่น
เออ
เห็นยัง
ก็เลย บ่รู้ว่าเอาไปถิ่มไว้ไส
อืม
บ่แม่นแบตเบิดแล้วบ่ยาย
ของข่อยบ่
แม่น
คืออยู่
แบตโทรศัพท์แหม
อืม
อืม
ตั้งแต่เช้าเย็นกินหลงหลงกินทุก ท่านไปหาอยู่
<laughs> ตั้งแต่ลุงอ้วมป่วยนี่บ่ได้ใช้แม่นบ่
อืมบ่ใส่บ่เห็นหยัง
อืม บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้สิโทรมาก็โทรมาโทรมาเขาก็บ่อันนั้น
บ่มีธุระสิคุยนำแม่นบ่
อืม มีธุระคุยนำ
เออ
โอ้ยลุงเสีย เจ้าเขามันขึ้นฮอดมันสั่น
เออ ยังว่าเอาไว้ใส่เฮ็ดงาน เอาไว้เอาบอกเอาไปใส่นอนเนาะ
โอ้ใส่นอนตัวเนาะ
เออเอาเอาใส่นอนก็เลยฮ้อนเลยแม่นบ่
อ่า
ใส่ตัวเดียวบ่
บัดนี้ใส่นอนบัดนี้อันมันฮ้อนเขาก็แก้ออกเปิดพัดลมใส่แบบนี้
เออ <laughs> นอนอยู่นี่บ่ครับลุงอ้วมนี่บ่เออ
ฮะ นอนนี่เลย บัดนี้บัดนี้ก็บัดนี้แล้วนอนก็ว่า พ่อใหญ่ขอนอนของเมียเกินพ่อใหญ่อ้วนไปใส่วะ น้ำขึ้นไปรับไปเบิ่งโทรทัศน์
โอ้เราขึ้นไปนอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่ชั้นเทิงพุ่นบ่
นอนโทรทัศน์เลยขอยว่าอยู่แล้วผู้เดียวขอยขึ้นไป
เออ
ไปนอนมันเล่า
โอ้ข้ากัน
รับลงมากนอนน้ำกันคือเก่า
เออ <laughs> ไปนอนไปนอนเบิ่งโทรทัศน์ทางเทิงพุ่น
เออไปนอนโทรทัศน์บัดแล้วลงมาเขาก็ลงมานำแหม่
เออ นอนข้างล่างนี่ยายย้านบ่
บ่ย่านนะก็ไม่หมู่เนาะ
นั่นแหละบ่มีหมู่ก็เขาเอิ้นว่าย้านนั่นล่ะ
เออ เอาน้องของเมียเกินรับไปใส่ว่ะฟังอันฟังเสียงก็ละทับอ้อมอ้อมอยู่ก่อน
เออ <coughs> เออบ่มีหมู่นอนโอ้อันนี้
อืม
คาบหยังล่ะเนี่ยมา
จักแล้วจักขับนั่งแล้วฝุ่น
เออคาบหยังมาล่ะเนี่ยเอามาให้บ่มาเอามา คาบหยังมาให้
ครับ
โอ้ยยาเด็กน้อยตัวนี้กล่อง
ยาได้หน่อยบ่
กล่องเปล่าเอ้า
เอาหัน
มึง มันคาบมาให้
มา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 เอามา
อืม คาบมาให้ยายปีขายบ่
นั่น
เออ ซื้อหยังหมาตัวเนี่ยป้า
โอ้จัก
บ่มีซื้อ
บ่มีหอดชื่อ
เออ เขามีอยู่แต่ยายจำบ่ได้ซื่อๆล่ะ
เอาแต่เดี๋ยวข่อยมีแต่เอิ้นว่าบักขาวเนาะมันขาวเนาะ
เออ ซ่านม
ยังก็
ลุงวามเอิ้นซ่านม
เอิ้นแท้นม
แม่น
เอาเจ้าได้ยินเอาเอิ้นจังวะ
แม่น
เอาเอิ้นตอนไหน
โอ้เราก็บอกอยู่ว่าซื้อซ่านม
โอ้จักเด้อบาดนี้เขาก็ได้ยินนี่นะ
เออ <coughs>
โอ้เราบอกเจ้าเหรอ
แม่น บอกซื้อซ่านมอันโตที่เอามาเลี้ยง ที่เขาเอาหนังยางรัดหำมันนั่น
โอ้
เอิ้นบักหำต้น
ทำต้น
แม่น
ตัวเนาะน่ะพงเนาะ
เออ
มันเป็นเนาะ
แม่นจักไผสั่งเอามาหัดมัน
จังไดไฟใหม่เนาะ
อืม